สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมูป่าพาลุยเช่นเคยครับแฟนๆท่านไหนสนใจก็สามารถแอดเข้ามาตามทีเด็ดเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะนอกเหนือจากตัวในคลิปรวมไปถึงกลุ่ม วี ไอ พี ที่ผมจะมีตัวทีเด็ดวิเคราะห์เน้นๆนะฮะเปิดไพ่สามใบแจกในทุกๆวันด้วยเอาละครับสำหรับฟุตบอลประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับก็วันฮาโลวีนนะครับผมวันนี้ก็ยังมีพอให้ได้ลุ้นนะครับได้เชียร์กันบ้างนะครับวันนี้นะโดยเฉพาะศึกลาลีกาสเปนนะครับวันนี้เป็นการพบกันของสองทีมท้ายตารางที่ต้องการแย่งแต้มกันนั่นเองครับถือว่าน่าดูเลยทีเดียวนะฮะจะเป็นการเจอกันระหว่างเคตาเฟ่นะฮะเจอกับทางเอลเช่นั่นเองครับโดยเกมนี้เอลเช่เป็นเจ้าบ้านนะฮะแล้วก็เรทเปิดมาคู่นี้เนี่ยเป็นแค่ราคาเสมอเบาๆไปนะเสมอก็เจ้าอ่าถ้าเกิดมีผลชนะแพ้ก็กินเต็มกันไปนั่นเองครับอ่ะผลงานล่าสุดของเอลเช่เจ้าถิ่นเนี่ยโหถือว่าย่ำแย่มากนะซีซั่นนี้ยังไม่ชนะใครเลยและเก็บได้เพียงสี่แต้มเท่านั้นคือสี่แต้มที่ได้มาเนี่ยก็มาจากผลเสมอล้วนๆเลยนะครับขณะที่ทางเคตาเฟ่เองปีนี้ก็ผิดฟอร์มไปเยอะนะครับผมตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางนะฮะมีสิบแต้มและห้านัดหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยโหถือว่าวันนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงทั้งคู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ไพ่วิเคราะห์ตัดสินกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเริ่มจากทางเจ้าถิ่นก่อนนะวันนี้ได้มาเป็นไพ่สามเหรียญอ่าวันนี้เนี่ยต้องใช้ความพยายามให้เยอะหน่อยนะครับผมแต่ว่าข้อดีของไพ่ใบนี้ก็คือค่อนข้างที่จะมีโชคนะครับทำอะไรก็ดูจะดีไปหมดดูจะเข้าทางไปหมดนั่นเองครับขณะที่ทางทีมเยือนนะฮะเคตาเฟ่ได้มาเป็นไพ่สองถ้วยนะครับอ่าเกมนี้ก็เด่นโดดเด่นในเรื่องของการประสานงานนะฮะการทำงานด้วยการการทำงานร่วมกับหลายๆคนอ่าวันนี้ก็น่าจะบุกมาสู้ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าพอว่าจะทางไพ่ของทั้งสองใบแล้วเนี่ย น้ำหนักของไพ่เหรียญเนี่ยมักจะดีกว่าไพ่ถ้วยนะครับผมจากประสบการณ์มาแล้วก็ความหมายเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าด้วยนะครับผมเลยเชื่อว่าวันนี้เนี่ย ไพ่สามเหรียญเนี่ยน่าจะพาเอลเช่ประเดิมชัยนัดแรกได้นะครับถึงเสมอก็ไม่เสียหายแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เคตาเฟ่จะชนะเป็นเกมแรกของซีซั่นเบียดชนะเคตาเฟ่ได้อย่างแน่นอนครับ